Wait, it's just about to break. It's more than I can take. Everything's about to change. I feel it in my veins. It's not going away. Every
สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผม วันนี้ อยู่เกม Defiance เนี่ยถูกป่าวะ <laughs> Defiance เนี่ยประมาณนี้นะก็ ไปดูภาษาไทยแบบภาษาไทยมาแปลว่าการขัดขืนนะ หรือการท้าทาย นะครับผม โอเค เพิ่งเริ่มเล่นได้ประมาณ สองสาม ชั่วโมงเองนะ ก็ <laughs> เอามาอัดแล้วแค่ให้รู้ระบบเกมนะ ไม่ถึงเลยซ้ำประมาณชั่วโมงกว่าๆนะ อืม โอเค ฟ้าครึ้มๆเลย นี่ก็เป็นเกมแนวเนี่ย First Person Shooting นะ ประมาณนั้นนะ แต่เป็นในมุมมองของบุคคลที่สามนะ
Can I get some help over here?
ไหนวะ อุ้ย อุ้ย ตัวใหม่ เพิ่งเคยเจอเหมือนกันตัวนี้ อุ้ย ใจเย็น
Help me!
อืม
Please help me! You have to!
เพิ่ง เข้ามาพุ่งเข้ามา เอ้ย
Please help me! You have to!
เก็บกระสุนนะ
Oh,
ตอนนี้มีก็ก็มี เลเวลด้วยนะ
thank you.
เลเวลแล้ว ก็
Feel much better now.
ให้อัพสกง skill อะไรนะ คนไปไหนวะ โอเค
Please help me! You have to! Oh, thank you.
ส่วน อยู่ตรงแผนที่สีเหลืองนั่นก็คือรังเอเลี่ยนนะ
We've got incoming.
รังไข่ โอเค เปิดยังไงดี
We've got an arc fall on its way. You never know what's gonna come out of those things, so take precautions.
อ้าว
There's an arc fall in the vicinity.
อุ้ย
These dangerous events are opportunities to gather rare resources and fast fortunes.
อะไรวะ เข้ามาใหม่ก็เจอเลย ไม่รู้อะไรฮะ ยิงไว้ก่อนนะปืนคือ
Hey, that's our arc fall!
คือปืนคือคำตอบ
Clear them out of here!
ไม่รู้แหละ โอ้วะ ปิดเลยกันเอาระเบิดไม่มีฮะระเบิดหมด ปั๊มระเบิดแป๊บหนึ่ง ผมใช้อยู่ปืนลูกซองนะ ลูกซอง อุ้ยตัวใหญ่
I got it.
เอเลี่ยนค่อนข้างที่จะตายง่ายกว่าคนนะแต่แค่มันเยอะ ไป ดีแล้ว อะไรไม่รู้แหละปืนคือคำตอบนะ ไม่ไม่ยิงแม่ง ใส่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 แล้วใส่แล้วใส่แล้ว เหี้ยเยอะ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  โอ้โห นะครับผมก็แล้วก็มี skill เฉพาะตัวเลยนะ รอแล้วเสร็จครับแล้วก็มาใส่แต่ตอนนี้จะตายแล้ว เฮ้ยจริงอะ ไม่มีอะไลฟ์ผมที่โคตรสวย เฮ้ยยิงได้ด้วยอะไรวะเฮ้ย โอ้โห อย่ายุ่งอย่ายุ่ง วิ่งนะฮะวิ่งนะฮะรออะไรฮะ เยอะมากเยอะมาก เหี้ยจะตายแล้ว ระเบิดระเบิดเหี้ย นะไป อุ้ยอุ้ยใจเย็นนะใจเย็นนะเราคุยกันได้สัญญาไปแล้ว นะฮะ เรียบร้อยอะ โอ้เสียค่าชุบชีวิตไปประมาณพันร้อยแปดสิบนะ อะไรวะโหโคตรโฉด นะ เวลาล้มนะถ้าเกิดมีผู้เล่นฝ่ายอื่นเราก็สามารถ ให้ผู้เล่นฝ่ายอื่น มาแบบจะตายโอ้โห นั่นไง มึงมาตายกันหรือไงเนี่ยโอ้ยเยอะจริงอะ กูขอโทษ เนี่ยด่าเขาไม่โหดอยู่แล้ว แป๊บนึง ยิงอะไรวะเนี่ยใครมันยิงอะไรวะ โอ้ยวิ่งแล้วจ้า วิ่งแล้วจ้าเอาตัวล่อไปวิ่งแล้วจ้า โอ้แล้วโอ้ย นะ เออเออเอาไงละมึง โอ้โหอึดนะตัวนี้อึดตัวนี้อึดฮะ อุ้ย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  reload อยู่จะตีสิ กู reload อยู่จะตามมาที่ไหน โอ้โหวิ่งฮะรออะไรฮะ ไม่รอแล้ววิ่งดิฮะวิ่งดิรออะไรครับ อันนี้อะไรไม่รู้เปิดไปฮะ เอาเว้ย โอ้โหหนีเสียปลาจระเข้ โอ้โหสู้เอเลี่ยนอยู่มาอะไร เนี้ย โหเยอะ อะไร
Push them back!
อุ้ย อะไรเนี่ย มีเสือป่าจระเข้จริงๆฮะโอเค ตอนไหนต้องยิงหัวแล้วถึงจะแรง ไม่ได้แล้วฮะ อุ้ย ต้องเป็นตัวแก้ปัญหาของทุกอย่างนะ อุ้ยปิวปิวปิว ไงละมึง ใครร้ายต่อไปอุ้ยอะไรเนี่ยไม่รู้เลยเก็บก่อน
Push them back!
เข้ามาอุ้ยอุ้ย นะ โอเค เกมนี้เป็นแบบค่อนข้างกว้างนะก็จะมีพาหนะแน่นอนนะกดตัว วี จะเป็นการเสกรถขึ้นมาแต่ตอนนี้ขอบูก่อน โอ้ย
I got it.
เออ นะครับ mission ก็จะเป็น อะไรวะ มันจะเป็นรูป เนี่ยคล้ายๆกล่องเนี่ยแต่ว่ามันจะเป็น ตัวหนังสือสีเหลืองนะโหค่อนข้างกว้างฮะตอนนี้มันอยู่ไหนไม่รู้เนี่ยไม่เจอ mission เลย โอเค อยู่ไหนก็ไม่รู้นะ ตามจุดนั้นไปดีกว่านะโอเคเสกรถกดวีฮะ
Ah, petrol.
โอเค ติดน็อตติดน็อต โอ้โหยังไงมันก็ให้มาตอนนี้วะเฮ้ยมีเพื่อนแล้วโอ้มีเพื่อนแล้ว รู้สึกบังอาจอะ
We've got an Arkfall on its way.
วิ่งหนีรออะไร แหละ
You never know what's gonna come out of those things, so take precautions.
มีเพื่อนต้องสองคนเนี่ยนะฮะส่วนผีเฮ้ย ไม่ใช่นะ พูดอะไรเนี่ยส่วนหัวพวก หัวสีหัวสีสิเนี่ยหัวสีม่วงอาบิเนี่ยก็จะเป็นพวกเรานะ ส่วน อะไรวะ ถ้าเกิดไม่มีหัวขึ้นก็คือ player ไม่ใช่ player ดิอะไรวะ bot นะ bot ไอ เอ ไอ เอ ไอ เอ ไอ นี้ก็เหมือนเกมอื่นไม่ค่อยมีประโยชน์สักเท่าไหร่อะเดินมาก็ประกอบฉากฮะ ไม่ใช่ เอ ไอ คล้ายๆ เอ็น พี ซี อะไหนเดี๋ยวเราไปรับเฟซส่งบินนะช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนนะ
Looks like they brought some backup.
นี่นี่นี่ไงล่ะไงล่ะโด
Get ready.
เพื่อนแล้วกูใหญ่ไง เพื่อนกูไม่กลัว มีเพื่อนแล้วกูไม่กลัวกูไม่กลัวนะขอโทษนะขอโทษใจเย็นนะเพื่อนช่วยมั่งเพื่อนช่วยมั่ง ไม่เคยบินได้นะทักทายตัวบินได้นะ ผมดูผมดูเอ้าไม่ใช่เหรอ จะหนีไปไหนจะหนีไปไหน บอกตรงว่าปืนกล ไม่ค่อยจะแรงนะเอาเน้น
They brought some backup.
รัวอย่างเดียวนะขึ้นหน้าเมสามร้อยกว่านะ
Get ready.
ลองไปค่อนข้าง อุ้ยอุ้ยอะไรอะไรจากผมอุ้ย ใจเย็น ใจเย็นระเบิดก็เอ้ยระเบิดมีแล้วนี่หว่า เอ้าระเบิดระเบิดกูไม่มีนะเจริญแล้วนะ ไอ้ทุกที่กูไปเก็บมาอะไรวะ อุ้ย อุ้ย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  ไม่รู้ไม่รู้เลย แต่ต้องใจเย็นนะโหเยอะมากนะ บอกให้ไปเรื่อยๆเลยนะ ศัตรูเนี่ยมาเป็นพันนะลูกตัวเอเลี่ยนนะ ไอ้อาไม่ไหวแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย อะไรแล้วที่ยิงขัดตาม อุ้ยอุ้ยอุ้ยก็เนียนเลยนะโอ้โห ไอ้สไนอะไรอะสวยดีจัง เลยไอ้เวลาสวยมากโอเค มอง อะไรเนี่ย อะไรกันนักหนาจะยิงมาทำไมน้ำเมือกเนี่ย นะเมือกสีเมือกสีดำ เอาเริ่มเริ่ม เราเมือกดำโอเค เฮ้ยระเบิดเนี่ยโอเค
I'm detecting instability in the crystal.
โอเคครับ
It's gonna explode!
นี่อะไรวะอุ้ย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 
We're pretty good at this, huh?
เย็ด อะไรวะ เป็นไงที่สองก็ดูดีมีระดับ
Hey, come back to the E R E P circus tent.
แค่นี้เราก็ ดีแล้วนะ เก็บแม่ง
They're still having radio communication problems, and I can help. Judge me if you want, but there's script to be made here.
อะไรเนี่ย อุ้ยห้า คนนะรู้สึก นะ ฮะ วันนี้เรามา
Veers has another contract available, and he's offering more than usual,
ตามกลุ่มนี้ดีกว่า นะ อื ม นม
which is suspicious.
ดูนมหน่อยดูนมหน่อย โอ้โหหน้าตามันเป็นกะโหลกปลา กระป๋องเลย
We should meet him at the crater.
อะไรไม่รู้แหละไปด้วยนะตามเขาอะ <laughs> เล่นไม่เป็นก็ตามเขาไปนะ ตื้อตื้อตื้อติดน็อก ยาวยาวยาว เออนั่นนะมันจะเป็น mission อย่างนั้นนะ อู้สไนสวยแน่ๆเราเนี่ย ใช้ได้เลยเนี่ย อืมหุ่นดีเรียวเว้านะแต่ทำไมตามเป็นแบบนั้นนะ เราก็อย่าไปใส่ใจเขาเลย แค่ตามให้มีที่ซุกหัวนอนก็ดีแล้วนะ ทำอะไรฮะ What
How's it going? What's up?
แซบแซบเลยเลย
What's up?
อะไรเลยอะไรเลยอะไรเลย
Yeah, baby!
อะไรเลยอะไรเลยอะไรเลยกูก็มีนะเว้ยสไนอะ
How's it going?
ผมหาค่ายไม่เจอสักทีอะค่ายที่มันจะเป็นค่ายมันสามารถไปซื้ออาวุธได้นะหรือจะเล่น mission ปลดล็อกอาวุธก็ได้นะมันไม่ใช่ปลดล็อกไงมันเล่นแบบได้ item มาเหมือนเกม M M M O R P G อะเก็บเวล
You are ruining the vibe.
ก็มีแนวแนวนั้นนะโอ้วะแน่ฮะอะไรก็ไม่รู้นะเราตามตามเขาไปอะ <laughs> เฮ้ยรอด้วยสินายนะอืมนี่คือดิฟนะดิฟอืมใครทักมาเฮ้ยมันจะอุ้ยเกือบตกลงมาที่นี่ที่ไหนปั๊บช่างมันนะกูลงเดินขับรถได้ขับรถไปนะแม่งเซียนขับรถนี่หว่าโอ้โหไอ้ยะแค่นี้ก็ขี้เกียจเดินนะอะไรอ่ะ
Mutants coming in from the west.
เออตามเข้าไปนะเผื่อจะพาลุงมั่งนะปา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 อันนั้นห่างเก้าร้อยเมตรโอ้โหไหนที่บอกลงมาเลยเหรอผมไม่รู้ว่าใช้ท่าไงมั่งอ่ะเรื่องมือโดนแต่ตาเนี่ย
Go get him.
ไม่พ่นไปรอดแต่ว่ามันก็มีประโยชน์อยู่มันจะดึงศัตรูรอบๆข้างไปหาแต่ถ้าเกิดเรายิงใส่มันทีมันก็รู้แล้วมันจะล่อทำไมวะเราเข้าเฉยเลยเป๊ะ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 เหมือนเจอ mission แถวนั้นโอ้เสียดายมากเลยไปทำ mission ดีกว่าโอเค
Ah, Petrol.
มันไม่เชิง mission แล้วมันเป็นแบบ quest นะไปแถวไหนวะยาวกันยาวนั่นไง เงียบ อืม อุ้ย อุ้ย อืมนะโอ้รถแม่งโคตรเก่ง เอาเฮ้ยมีศัตรู เอ๊ะไม่รู้ว่าปล่อยมันไป อย่าเห็นนะอย่าเห็นเอา ทำไมใครให้มึงเห็น บอกว่าอยากเห็นบอกว่าอยากเห็น ใครให้ใครให้มึงเห็น อะไรอุ้ยตัวนี้ เออลูกสองกูเลเวลสามแล้ว อุ้ย เรียบร้อยเรียบร้อย โอ้ยเอามาตอนไหนเนี่ยอุ้ย ฮา อุ้ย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  อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ตูดกู มองซ้ายมองขวา โอ้ยระยะไกล ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยน่าหวังเลยฮะ ต้องเข้าใกล้ใกล้ใกล้ๆอย่างนี้ใกล้ๆอย่างนี้โอเคระเบิดก่อน มาอืมอืมซิกแซกซิกแซกโอ้ยจะเอาแล้ว เรียบร้อยปิวไปฮะ อะไรก็ไม่รู้อะคลิกไปนะ อ่า
Repair is complete.
เรียบร้อย โอเค แค่นี้มาทำไมฮะโอ้ ผมให้ผมให้ทั้งร้อยจริงๆผมขอมอไซค์คนเดียวพออะ ขับหนีขับหนี
Nice. It's fixed.
มาทั้งร้อยมาทำไมสามตัวฮะ มาทำไมสามตัวมาเป็นร้อยไง ก็บอกให้มาเป็นร้อย มาเป็นร้อย โอเค สีแดงๆน่าจะเป็นเกาะของเรานะ ส่วนหลอดใหญ่ๆทางมุมซ้ายมือก็นะ ไอ้แปดสิบแปดนั้น อะไรวะ
The repair is finished.
ก็ยังงงก็ยังงงอยู่นะ
Nice. It's fixed.
โอเค
Repair is complete.
ได้ยัง
I'm detecting mutated organic life. Looks like there's a group of mutants on their way.
ทุกคนทำอะไรอยู่ฮะ ทำไม คนทำอะไรอยู่คนเขายุ่งๆอยู่นะฮะ ไอ้นี่อีกตัวเนี้ย เอาไม่สอนมารยาทเลย อืม อ้าวกดผิด
The repair is finished.
โอเคนี่อะไรวะ ไปตายซะ อ๋อ เรียบร้อยเฮ้ย มาทำไมเนี่ย ไปไกลๆไปมึงไปไกลๆไอ้ตัวอย่าเฮ้ยเฮ้ย ไม่แหละ ตัวนึงอะเดินมาแล้วมันเดินมาแล้ว ปืนไปทักทายนะ ฟิวฟิวฟิวช่างมันนะตัวนี้ช่างมัน เอ้า กำลังจะไปมันก็มาอีกมาทำไม มึงเอามือแบบ มาทำไม
I like it. Tougher than the others.
แป้ววิ่งโดดไม่ข้าม โดดไม่ข้าม เสียสไนเฮ้ยใกล้ๆ mission มีคนนะ เกมนี้ยิงคนไม่ได้นะ โอเคแต่ไม่รู้ว่ามันมีโหมด พี วี พี เปล่าผมก็ เพิ่งมาเล่นเหมือนกันนะ อ๋อวัว
I've got a job that's catered for you. I'd do it myself, but we'll just say I'm not in the right state of mind.
โอเค ตรงนี้ มีมีรังไข่รังไข่ รังไข่เอเลี่ยน
I put our objective on the map.
นะ
Let's go.
แต่เรา ทำ quest กันนะทำ quest กัน เฮ้ยนายมาช่วยเราทำ quest หน่อยสิ นายนั่นแหละนายนั่นแหละทำอะไร ว่าเจอ มานี่ปืน นาย ปืนระเบิดต้องปืน โอเค อันนั้นคืออะไร ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ เอาเข้าตรงนี้ก่อน เฮ้ย ดีแล้วเริ่มดีแล้ว ก็ขาเฮ้ย โอ้ขึ้นไปไงเนี่ยแป๊บ ขึ้นไงวะอ๋อทางนี้มี เพื่อนยิงไปนะเพื่อนยิงไปนะเพื่อนยิงไปนะ โอเค โดดไปโดดไป เอ อ
Payment ain't bad on this.
นายเอ อ
Wish I took the job myself.
แค่นี้ก็ดีแล้ว อะไรอะไร
Lance has another contract available,
ตาย ยังตายเย็น เฮ้ย
and he's offering more than usual,
ใจเย็นใจเย็น
which is suspicious.
เออ
We should meet him at the crater.
โอ้ยเกือบตายฮะ
Nice.
ปะดา ปะดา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 
It's fixed.
เอา
Repair is complete.
เอาซีเอาซีเฮ้ยเจ้าตบตบซ้าย เพื่อนกู
There is no hope.
อืม โอเค โอ้ย กระตุก